ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี พระเดชพระคุณพระราชสิทธิวิมล เจ้าวาดวัดใหญ่อินทาราม พระอารามหลวง รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ วัดใหญ่อินทาราม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ รับทักษิณานุปทาน เวลา สิบนาฬิกา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสามเณร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที รับฟังปาฐกถาธรรมพิเศษ โดยพระพรหมดิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสอง เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร อธิการบดี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เวลา สิบสี่นาฬิกา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ รับทักษิณานุปทาน เวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ มหาสมัยสูตร พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา แสดงมุทิตาสการะ เป็นอันเสร็จพิธี